สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเนตรชนกชมพูธร ผู้อำนวยการโรงเรียนเพ็ญพิทยาคม ขอรายงานผลงาน นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ชื่อผลงาน Phen ดีงาม เจ้าของผลงาน ดิฉันนางเนตรชนกชมพูธร โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา นวัตกรรม Phen ดีงาม เป็นการเสนอผลงานที่สอดคล้องกับคุณลักษณะโรงเรียนคุณธรรมสปท ซึ่งประกอบด้วยความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ อุดมการณ์คุณธรรม และคุณธรรมอัตลักษณ์นะคะ ทำไมเราถึง ต้องมีนวัตกรรมตัวนี้ เราใช้นวัตกรรมตัวนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนให้สู่ความดีนะคะ หรือดียิ่งขึ้นนะคะ ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมที่นำเสนอนี้นะคะ ศาสตร์พระราชาเป็นองค์ความรู้นะคะที่เด่นของเรา การคิดดีพูดดีทำดีเป็นสิ่งที่ประชาชนชาวไทยควรจะต้องมีนะคะ เด็กของเรา ต้องยอมรับว่ามันมีเด็กจำนวนบางจำนวนนะคะ ที่หลุดออกไปจากตรงนี้ จากการที่เราใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลทำให้เราทราบว่าเด็กหลายคนก็ยังมีปัญหาในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอยู่ เราต้องเราก็เลยต้องหาวิธีการนะคะนำเสนอโดยการใช้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนไอ้ทุกภาคส่วนนะคะขออภัยค่ะ ที่จะนำสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานี้เพื่อให้เด็กของเรานั้นเป็นคนดีนะคะ จุดประสงค์และเป้าหมายของการที่ทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมาก็เพื่อนะคะพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านคุณธรรมจริยธรรมของเด็กนะคะในโรงเรียนเพ็ญพิทยาคม ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายเป็นหลัก และนอกจากนี้นะคะเพื่อพัฒนาแก้ไขนะคะพฤติกรรมของเขาด้วยส่งเสริมด้วยนะคะของเด็กเพ็ญพิทยาคมนะคะให้เขาอยู่ร่วมในสังคมได้นะคะอย่างปกติสุข ทีนี้ด้านที่สามคือกระบวนการเราผลิตผลงานเราทำอย่างไรนะคะ เราก็ระดมสมองก็คือการร่วมนะคะมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่มีส่วนได้เสียนะคะ แล้วก็แนวคิดตามหลักสุจริตกายวาจาใจคือคิดดีพูดดีทำดี แล้วก็มีแนวคิดในการเสริมพลังอำนาจ ซึ่งเป็นพฤติกรรมเชิงบวกนะคะในการส่งเสริมในเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของเพศเรื่องภาวะผู้นำสิ่งเหล่านี้นะคะเราจะนำเสนอเขาว่าเขาสามารถทำได้นะคะการทำดีต้องมีที่ยืน ในส่วนนี้เป็นการเสริมพฤติกรรมเชิงบวกให้กับเขา นอกจากนี้นะคะถ้าเขาสามารถทำได้หรือนะคะ Phen ดีงามนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของเครือข่าย ก็คือเผยแพร่ให้ผู้มีส่วนได้เสียนะคะยอมรับนะคะตามกติกาว่าเด็กเรามีศักยภาพเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะจากการที่เราสามารถพัฒนาเขาขึ้นมานะคะแนวคิดเหล่านี้เป็นการแก้ปัญหานะคะคุณธรรมจริยธรรมเป็นการคืนคนดีสู่สังคมนะคะเพราะฉะนั้นคุณธรรมนั้นต้องนำทุกอย่างนะคะนำความรู้นำวิชาการคนเก่งคนดีจะต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นในส่วนของ Phen พิทยาคมนั้นเราอยากให้ลูกเราเป็นคนดีมากก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะคะการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียนั้นนะคะนวัตกรรม Phen ดีงามนั้นกิจกรรมที่เราใช้ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างเช่นการส่งเสริมวอลเลย์บอลการส่งเสริมกีฬาฟุตซอลการเอาดนตรีศิลปะดนตรีโดยเฉพาะดนตรีพื้นบ้านอย่างโป่งหลางนะคะเข้ามาช่วยนะคะกิจกรรมขยะแลกออกโดยเฉพาะขวดพลาสติกนั้นเราให้เด็กนะคะเอาไปแลกนะคะความรู้แลกคะแนนตอนที่เด็กกลับบ้านนะคะก็จะลดปัญหาของขยะไปด้วยกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาอันนี้เด็กได้ทั้งคุณธรรมจริยธรรมได้ทั้งเกียรติบัตรอะไรที่จะต้องสร้างนะคะความมั่นใจให้กับเด็ก นะคะอันที่แปดก็คือศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะคะสิ่งเหล่านี้เด็กทุกคนจะได้มีโอกาสที่เขาไปเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ที่เราสร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นฐานด้านการเกษตรนะคะ ฐานด้านวิทยาศาสตร์เช่นไซโชว์หุ่นยนต์สิ่งเหล่านี้แม้กระทั่งการแม้กระทั่งการแข่งขันเกม อาร์ โอ วี นั้นนะคะเด็กต้องรู้ว่ามันเกิดทั้งประโยชน์และก็โทษโดยเรานะคะทุกกิจกรรมในที่เป็นฐานนี้นะคะเราจะให้เด็กถอดบทเรียนให้ได้ว่าทำไมเขาถึงทำนะคะถ้าทำเนี่ยทำอย่างไรนะคะทำแล้วได้อะไรได้เสร็จแล้วนะคะถ้าเขารู้ว่าเขาสามารถใช้ความรู้นะคะคู่คุณธรรมเนี่ยมานะคะแล้วก็ถอดบทเรียนประมาณตนได้ทุกอย่างจะเกิดความยั่งยืนในชีวิตเขานะคะและสิ่งเหล่านี้โรงเรียนก็จะสนับสนุนนะคะแล้วก็จะมีการสนับสนุนในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระนะคะเราเน้นนะคะศาสนาที่เป็นศาสนาพุทธเป็นหลักแต่โรงเรียนของเรานั้นไม่มีนักเรียนที่นะคะนับถือศาสนาอื่นเพราะฉะนั้นทุกวันนะคะเด็กก็จะเวียนกันไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราสร้างสรรค์ที่จะให้เด็กคิดดีพูดดีทำดีแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของเรานั้นก็จะครอบคลุมทั้งหกด้านนะคะเกี่ยวกับโรงเรียนคุณธรรมแล้วเราก็เพิ่มเข้าไปอีกสองด้านเพื่อให้เด็กอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะด้านพอเพียงด้านความกตัญญูด้านความซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบอุดมการณ์คุณธรรมความขยันนะคะความประหยัดและก็ความสุภาพสิ่งเหล่านี้ถ้าเด็กสามารถทำได้เวลาเขาออกจาก Phen พิทยาคมไปเขาจะมีความสุขนะคะ การพัฒนากลุ่มเสี่ยงก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราจะต้องทำเราต้องทราบว่าทุกองค์กรทุกที่จะมีเด็กที่มีกลุ่มเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดเรื่องของมาโรงเรียนสายเรื่องของความไม่มีวินัยสิ่งเหล่านี้จะเป็นกลุ่มหลักเลยนะคะที่เราจะต้องพัฒนาเขาให้เป็นคนพูดดีทำดีนะคะ ในเรื่องของนวัตกรรมมีปัญหาไหมมันก็มีทุกอย่างมีทุกที่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเราต้องการให้เด็กเนี่ย ในกลุ่มทำได้ดีที่สุดถึงไม่ได้ทั้งหมดก็ต้องดีขึ้นนะคะจากผลการดำเนินงานทุกกิจกรรมทำให้ประโยชน์ที่ได้เกิดกับเด็กนะคะก็คือเด็กมีคุณธรรมจริยธรรมมากขึ้นจากการสังเกตจากเครื่องมือที่เราวัดนะคะเด็กมีความความพอเพียงมากขึ้นเด็กมีการออมนะคะเราเพราะเรามีฐานของเงินออมเราก็จะดูจากตรงนั้นมากขึ้นนะคะเวลามีทัศนศึกษาหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆเด็กก็จะใช้ตรงนั้นนะคะมาใช้เป็นการดำเนินชีพของเขาในโรงเรียนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะเกิดมาจาก Phen ดีงามนะคะหรือเป็นโมเดลของ Phen พิทยาคมที่จะสร้างคนดีคืนสู่สังคมนะคะ ในส่วนเหล่านี้ท่านอาจจะมองไม่ชัดนะคะขอให้ท่านดูในเล่มนะคะว่าสิ่งเหล่านั้นปัจจัยที่สู่ความสำเร็จคืออะไรในโครงการพัฒนาวัฒนกรรม Phen ดีงามนั้นสามารถนะคะทำให้ผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยมีความรู้สึกดีใจภูมิใจนะคะที่ทำให้เด็กนั้นประสบความสำเร็จเราได้รับบทเรียนนะคะในการขั้นตอนทุกขั้นตอนเนี่ยจะเห็นได้ว่าโรงเรียนเรามีผลงานที่สู่สังคมและสู่ชุมชนมากยิ่งขึ้นจากการพัฒนา Phen ดีงามนะคะทำให้เด็กมีอาชีพนะคะเช่นวอลเลย์บอลเด็กสามารถประกอบอาชีพเข้าสู่ลีกได้นะคะเบื้องต้นขอรายงานในเรื่องของ Phen ดีงามเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี